กรมทางหลวงชนบทแนะนำ 7 เส้นทางเลี่ยงบรรเทาปัญหาการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 สวัสดีเพื่อนนักเดินทางทุกท่านค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่จะเดินทางกลับบ้านและผ่านเส้นทาง 7 เส้นทางนี้ ลองมาฟังกันดูนะคะว่ารายละเอียด 7 เส้นทางเลี่ยงในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ มีเส้นทางกันไหนกันบ้าง ไปดูกันค่ะ กรมทางหลวงชนบทแนะนำ 7 เส้นทางเลี่ยงช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อบรรเทาการจราจรบนถนนสายหลัก พร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ประชาชนถึงที่หมายได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัย นายพิชิตหุ่นสิริ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางให้กับประชาชน ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ภายใต้หัวข้อรณรงค์เทศกาลความสุขทุกที่ทั่วไทยเดินทางสะดวกปลอดภัย บนโครงข่ายคมนาคม ซึ่งคาดว่าประชาชนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ เป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรบนถนนสายหลักมีปริมาณสูง กรมทางหลวงชนบทจึงขอแนะนำเส้นทางเลี่ยง 7 เส้นทางเพื่อให้ประชาชนสามารถวางแผนก่อนเดินทาง ดังต่อไปนี้นะคะ เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสิงห์บุรีถึงชัยนาทใช้เส้นทางเลี่ยงทล32 เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 32 กม.ที่ 87 บวก 800 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทล335 และทล369 เดินทางต่ออีก 4 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทล3030 กม.ที่ 1 บวก 000 เดินทางต่อ 9.8 กิโลเมตร บรรจบกับถนนสายสห4035 เดินทางต่อ 7.3 กิโลเมตร บรรจบกับถนนสายสห5040 เดินทางต่อ 4.6 กิโลเมตร บรรจบกับถนนสายชนบท 4050 เลี้ยวเข้าสู่ทางหลวง 3183 กม.ที่ 3 บวก 730 เดินทางต่ออีก 1.6 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 340 กม.ที่ 160 บวก 610 เพื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดชัยนาท เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสระบุรี ถึงปราจีนบุรีเริ่มจากทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพ กม.ที่ 36 บวก 000 เลี้ยวขวาเข้าถนนสาย นม. จุด1016 เดินทางต่อ 27 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวง 2090 กิโลเมตรที่ 20 บวก 340 เดินทางต่อ 2.9 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 23 บวก 240 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายนม 3052 เดินทางต่อ 70 กิโลเมตร จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 304 กม.ที่ 55 บวก 000 มุ่งสู่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดนครราชสีมา ใช้เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 2 ถนนมิตรภาพเริ่มจากทางหลวงหมายเลข 2 กม.ที่ 102 บวก 135 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 201 เดินทางต่อ 41 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 41 บวก 000 เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 2148 เดินทางต่ออีก 3.4 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 3+400 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายนม 4008 เดินทางต่ออีก 23.1 กิโลเมตร จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 2369 เดินทางต่ออีก 30.8 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 30+800 เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 2246 เดินทางต่อ 65.5 กิโลเมตร จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 2 กม.ที่ 257+650 เลี้ยวซ้ายเพื่อเดินทางมุ่งสู่จังหวัดขอนแก่น เส้นทางเลี่ยงการจราจรถนนกัลปพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์ และถนนนครอินทร์ เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 9 โดยเริ่มจากทางหลวงหมายเลข 9 กม.ที่ 20+600 จุดที่ 1 เลี้ยวขวาเข้าถนนสายกรุงเทพจุด 1001 ถนนกัลปพฤกษ์ เดินทางต่อ 7.65 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 4+000 จุดที่ 2 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายนบ 3021 ถนนราชพฤกษ์ เดินทางต่อ 9.5 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 16+500 จุดที่ 3 เลี้ยวขวาเข้าถนนสายนบ 1020 ถนนนครอินทร์ กม.ที่ 7+600 เดินทางต่อ 8 กิโลเมตร จุดที่ 6 จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 306 เพื่อเดินทางเข้าสู่ถนนติวานนท์ เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 9 และทางหลวงหมายเลข 306 เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 9 กม.ที่ 20+600 จุดที่ 1 เลี้ยวขวาเข้าถนนสายกรุงเทพจุด 1001 ถนนกัลปพฤกษ์ เดินทางต่อ 7.65 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 4+000 จุดที่ 2 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายนบ 3021 ถนนราชพฤกษ์ เดินทางต่อ 18 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 28+000 จุดที่ 4 เลี้ยวขวาเข้าถนนสายนบ 3030 ถนนชัยพฤกษ์ เดินทางต่อ 7 กิโลเมตร จุดที่ 7 จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 304 เพื่อเดินทางเข้าสู่ถนนแจ้งวัฒนะ เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 9 และทางหลวงหมายเลข 345 เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 9 กม.ที่ 20+600 จุดที่ 1 เลี้ยวขวาเข้าถนนสายกรุงเทพจุด 1001 ถนนกัลปพฤกษ์ เดินทางต่อ 7.65 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 4+000 จุดที่ 2 เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสายนบ 3021 ถนนราชพฤกษ์ เดินทางต่อ 37 กิโลเมตร จะบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 346 กม.ที่ 14+120 จุดที่ 5 เพื่อเดินทางเข้าสู่จังหวัดปทุมธานี เส้นทางเลี่ยงจราจรจังหวัดนครปฐมถึงจังหวัดนครสวรรค์ใช้ทางหลวงหมายเลข 321 เดินทางต่อ 75 กิโลเมตร ตรงไปยังทางหลวงหมายเลข 333 เดินทางต่อ 17 กิโลเมตร เลี้ยวขวาเข้าถนนสายสพ. จุด 4059 เดินทางต่อ 15 กิโลเมตรตรงไปเพื่อเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3496 ระยะทาง 27 กิโลเมตร และตรงไปบนถนนสายชน 4054 ระยะทาง 44 กิโลเมตร จนถึงอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ซึ่งสามารถเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์และมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือต่อไป เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสมุทรสงครามถึงจังหวัดเพชรบุรี เส้นทางเลี่ยงทางหลวงหมายเลข 4 ถนนเพชรเกษม เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 35 กม.ที่ 73+070 จุดที่ 1 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสายสส 2021 เดินทางต่อ 23.7 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 23+700 เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3176 จุดที่ 2 เดินทางต่อ 12.6 กิโลเมตร เพื่อเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรี จุดที่ 3 และสามารถเลี่ยงการจราจรจากจังหวัดเพชรบุรีไปยังอำเภอชะอำ โดยเริ่มจากถนนสายสส. จุด 2021 จุดที่ 2 เดินทางต่อ 36.3 กิโลเมตร จนถึงกม.ที่ 60+000 เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3187 จุดที่ 4 เดินทางต่อ 18.5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 4 กม.ที่ 169+070 จุดที่ 5 เพื่อมุ่งสู่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสระบุรี เริ่มจากทางหลวงหมายเลข 1 ถนนพหลโยธิน กม.ที่ 80+000 ใช้เส้นทางคู่ขนานไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 3220 กม.ที่ 83+800 เดินทางต่อ 1.5 กิโลเมตร บรรจบกับถนนสระบุรี 4051 เดินทางต่อ 3 กิโลเมตร บรรจบกับถนนสายสระบุรี 3021 เดินทางต่อ 19 กิโลเมตร วิ่งตรงผ่านไฟแดงไปจนบรรจบกับทางหลวง 362 กม.ที่ 3+290 แล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งสู่จังหวัดลพบุรีและเพชรบูรณ์ต่อไป ทางหลวงชนบทได้ดำเนินการติดตั้งป้ายและแนะนำเส้นทางเลี่ยงตามโครงข่ายทางหลวงชนบท เพื่ออำนวยความสะดวกและความรวดเร็วในการเดินทางให้กับประชาชนทั้งนี้ หากต้องการความช่วยเหลือหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถติดต่อได้ที่เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทในพื้นที่หรือสายด่วนทางหลวงชนบทโทร 1146 ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะกลับภูมิลำเนา และกำลังจะเดินทางไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดตามเส้นทางนี้นะคะ เนื่องจากเป็นเทศกาลปีใหม่และมีรถมากในเส้นทางหลัก การวางแผนการเดินทางก็สำคัญนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเดินทางถึงที่หมายปลอดภัยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ออด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปค่ะ